โอเคครับผมสวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับผม ครับอันนี้ค่ายอะไรครับผม
ค่ายโคสวนปาล์มครับ
อีกทีดีครับ
ค่ายโคสวนปาล์มครับ
ค่ายโคสวนปาล์มนะครับโอเคใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคครับอันนี้ วัวชื่ออะไรครับผม
นิลงามยอดเพชรครับ
นิลงามยอดเพชร
แมงมุมดำครับ
ชื่อเล่น แมงมุมดำนะครับผมครับ น้องควายคนเลี้ยงชื่ออะไรครับ
ชื่อโด่งครับ
ชื่อโด่งนะครับน้องโด่งครับ แมงมุมดำเนี่ยปกติอุปนิสัยเป็นประมาณไหนครับ
มันก็จะดื้อๆหน่อย
ดื้อๆซนๆหน่อย
ครับ
ดื้อๆซนๆหน่อยดุไหมครับ
ไม่ดุครับ
ไม่ดุนะไม่ดุเนาะครับแล้วพี่ถามเพื่อความปลอดภัยพี่โอเคครับ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับแมงมุมดำ
5 ถึง 6 ปี
5 ถึง 6 ปีประมาณ 5-6 ปีเนาะ ชนมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
หนึ่งไฟครับ
1 ไฟต์เนาะ1 ไฟต์ถ้วนเลยครับผลงานครั้งล่าสุดคือชนะมาเนาะสวยงามเลยครับผม
ชนะครับ
ปกติตอนวางตอนซ้อมเนี่ย วางได้นานไหมครับได้ซ้อมได้นานไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่เนาะครับผมมี สายเลือดสายพันธุ์มาจากที่ไหนครับแมงมุมดำเป็นวัวเหนือโอ้ยครั้งแรกเลยที่ผมเจอวัวเหนือเป็นทรงประมาณนี้
เหนือครับ
วัวเหนือเนาะ ครับ แล้วรอบนี้ที่จะชนพรุ่งนี้มีความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
100% ครับ
100% นะ 100% นี่ต้องทับคู่ต่อสู้ไว้ก่อน <laughs> โอเคครับ แล้วอันนี้คำถามสำคัญเลยมีทีดงทีเด็ดไหมที่แบบพรุ่งนี้น็อกคู่ต่อสู้คิดว่าทำได้ไหม
ได้ครับ
ได้แน่นอนเนาะครับงั้นขอคำถามสุดท้ายละ ขอเป็นสัมภาษณ์สั้นๆนะครับ สำหรับตอนนี้แมงมุมดำพร้อม 100% แล้ว มีอะไรอยากขออยากฝากถึง FC แฟนแมงมุมดำบ้างครับเดี๋ยวจะทำไปทำสกู๊ปลงใน YouTube
ก็ขอ ให้ชาวเหนือ มาเชียร์แมงมุมดำเยอะๆครับ
ขอให้ชาวเหนือมาเชียร์แมงมุมดำเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับพรุ่งนี้พร้อม 100% แน่นอน
ใช่ครับ
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สนามนะครับผมขอบพระคุณมากครับครับผม ครับสวัสดีครับพี่ครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ค่ายอะไรครับ
ค่ายครูเมฆสีทองครับ
ค่ายโคเมฆสีทองนะครับไม่เกี่ยวกับดราก้อนบอลนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเคค่ายโคเมฆสีทองครับโอเคครับพี่ อันนี้วัวชื่ออะไรครับพี่
ดุดังใจเด็ดยอดเพชรเจริญทรัพย์
ดุด้างใจเผ็ดใจเด็ดยอดเพชรเจริญทรัพย์
ครับ
ครับชื่อเล่นครับ
ไอเยี่ยมครับ
ไอเฮียมนะครับ
ครับผม
โอเคครับ อันนี้คนเลี้ยงพี่คนเลี้ยงชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ครับชื่อเมย์
พี่เมย์นะครับ
ครับผม
อันนี้พี่เบียร์นะครับ
ครับผม
พี่คนชื่ออะไรครับ
ชื่อโยครับ
พี่โยนะครับ ครับพี่โยพี่เบียร์พี่เมย์ครับผม อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่ ไอเฮียมอายุกี่ปีแล้วครับ
9 ปีครับ
9 ปีนะครับ
ครับผม
ชนมากี่ไฟต์แล้วครับ
4ครับ
4 ไฟต์นะครับ
ครับผม
ผลงานเป็นยังไงบ้างครับพี่เบียร์
ชนะทั้ง4ไฟครับ
ชนะทั้ง4ไฟต์
ครับ
อันนี้ไม่เรียกว่าข่มนะอันนี้เรียกว่ากำลังเกทับกันอยู่ <laughs> กำลังเกทับกันอยู่นิดนึง อ่า ทางชนเป็นประมาณไหนพี่
มาหน้ามาหลัง ล็อกคอปลาก้างครับ
มาหน้ามาหลังใช่ที่ตอนนี้มันมาหน้าแล้วล่ะ มาหน้ามาหลังนะล็อกคอ <laughs> ล็อกคอแทงข้างนะพี่นะ
ครับผม
ล็อกคอแทงข้างครับ แล้วตอนซ้อมตอนวางอะไรเงี้ยพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับซ้อมมาดีครับ
ซ้อมดีนะพี่
ครับผม
วางได้นานเลยเนาะ
ครับ
ครับ มาอยู่ค่ายของ ที่พักของทางค่ายไอสนามชนโคทุ่งทะเลหลวงเป็นไงบ้างพี่
ครับก็ดีครับงัวกินหญ้าดีสมบูรณ์ดีครับ
วัวกินหญ้าดีสมบูรณ์ดีนะครับพี่
ครับผม
ครับไอเฮียมนี่มีสายพันธุ์มาจากทางไหนพี่
ซื้อมาจากใต้ครับลูกมาจากใต้ครับ
ซื้อมาจากใต้นะครับ
ครับผม
ลูกมาจากใต้
ครับ
รอบนี้ไม่บอกราคานะพี่
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
ไม่บอกเนาะไม่เขาก่อนพี่บอกเหมือนจะขายต่อ <laughs> โอเคครับพอดีเราสัมภาษณ์แกมา2ตัวละ ครับแล้ววันชนเนี่ยพี่มีทีดงทีเด็ดอะไรไหมพี่
ก็มีครับมีแทงได้ก็แทงไปแทงไม่ได้ระวังโดนล็อกคอหายใจตันก็แล้วกันครับฝากถึงคู่ชนด้วยครับ
ฝากถึงคู่ชนนะครับแทงได้แทงไปนะครับแทงไม่ได้ระวังโดนล็อกคอหายใจไม่ทันนะ
ครับผม ครับผม น่าใช่หายใจให้ตันอย่างเดียวแหละ
โอ้นี่ <laughs> หายใจทันอย่างเดียว อันนี้ข่มกันไว้ก่อนเลยนะครับมีอะไรฝากถึง FC แฟนเพจของผมไหมพี่
ครับก็ขอให้มาเป็นกำลังใจให้เยี่ยมด้วยครับวันพรุ่งนี้ครับ
ครับพี่เป็นกำลังใจให้เฮียมด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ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 
ครับครับ